สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาแจ่วหน่อไม้ส้มนะครับ สูตรโบราณโบราณแบบผู้เฒ่าเก่านะครับนี่ครับ วัตถุดิบก็มีหน่อไม้ส้มนะครับหน่อไม้ส้ม มาจากบ้านครับ แม่ผมเฮ็ดอัดขวดไว้ กินโดนๆครับ สองครับงาครับ ซื้อมา5 บาทครับ งาขาวครับ สามก็พริกครับอย่าใส่หลายครับเพราะว่าหน่อไม้ส้มมัน ฮ้อนอยู่แล้วนะครับเผ็ดด้วยครับพริกใส่ส่ำนี้พอแล้วก็ แต่ว่าบางคนก็สิมัก แล้วแต่ผู้ใดมักนะครับต้นหอมแต่ว่าผมนี่เอาใบขิงอ่อนครับใบขิง อยู่เก็บมาจากหลังบ้านเมื่อกี้นะครับ เบิ่งขั้นตอนต่อไปกันในการทำเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเอาหน่อไม้ส้มมาล้างนะครับ ล้างหน่อไม้ส้มให้สะอาดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาน้ำใส่นะครับ เตาแก๊สนะครับ แล้วก็ หน่อไม้ส้มที่สะเด็ดน้ำไว้นะครับ ต้มต่อที่แบบล้างแล้วต้ม มันสุกจักหน่อยครับ บ่มี กล้องตั้งคือเขานะครับแบบ ใส่แบบ สดๆไปเลย ระวังครับระวังรอหน่อไม้ส้ม เดือดนะครับ ระวังหน่อไม้ส้มเดือดก็ มาเตรียม งาขั่วครับอันนี้ครับ งานะครับ ใส่ไปก่อน ใส่หลายมันจะหอมครับ ขั่วให้มันหอม น้ำมันงาออกมาอีกหน่อย งานี่จะ เฮ็ดไฟแห้งนะครับ อันนี้ไฟต้มแก๊สอันนี้ ต้องเหลือไฟอ่อน ไฟอ่อนถึงอ่อนมากนะครับ เพราะงานใหม่เร็วนะครับ คั่วงามันหอมไปเรื่อยๆนะครับคั่ว น้ำมันงาเริ่มออกแล้วครับ เริ่มหอมแล้ว หน่อไม้ส้มนะครับ งาเริ่มเหลืองหอมแล้วครับ หอมงาเริ่มแตกแล้วครับ กะให้ ถึงนะครับ ง่ายไม่ต้องเอาดำลายเอา สำนี้ก็พอแล้วครับเพราะกระทะมันก็ร้อนอยู่แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆแล้วก็จะ มันก็ได้ หอมแล้วก็ได้พอดี เดี๋ยว เอาดำลายมันก็ ใส่หน่อไม้ส้มมันนี่ขมครับ ตรงนี้นะครับโอเคครับ ต่อไปนะครับ พริกที่ เตรียมไว้นะครับ ขั่วหอมไฟแห้งไปครับง่ายที่ขั่วแล้วหอมขนาดครับ หอมแล้ว ใหม่กำลังเดือด เดี๋ยวขั่วพริกไปเรื่อยๆนะครับให้มันหอมให้มัน ไหม้อย่างน้อย แล้วตำยัง หอมพริก ครับ ขั่วพริกพริกแตก พอแล้วครับปิดไฟ เพราะกระทะมันก็หอนยังไงพริกมันสุกไปอัตโนมัติครับ ต่อไปนะครับ เอาน้ำมันส้มมาล้างน้ำครับ ล้าง โอ้โห โอเค ต่อไปนะครับ ตำบักพริกครับบักพริกก็พริกเราคั่วไว้นะครับ ต่อไปครับ ลงพริกแหลกแล้ว หน่อไม้ส้ม ใส่เลย หอมครับ เดี๋ยวเราผงชูรส ขาดบ่ได้ก็แม่นผงชูรสนี่แหละครับ นี่ บ่หลายปานใดครับ หลายแซ่บหลายครับผมมักผงชูรสครับ ใส่ครับผมถ้าบ่มีผงชูรสผมก็บ่เฮ็ดแนวกินนะครับ แนวมันมักครับ น้ำปลา บ่บอกยี่ห้อนะครับ ใส่น้อย ตอนต่อไปนะครับงาครับใส่เลย หอมงานะครับ ตำดังขนาด นี่คือตัวเอกครับ ตัวเอกก็คือ ใส่เลยครับ เสียงลูกชาย นะครับ โอ้ เจ๊แปนน้องปันหลับแล้ว ลองเบิ่งนะครับ ผู้ใดบ่เคยลองเอาใส่ใบขิงอ่อนครับ ใบขิงน้อย ผมว่ามันสุดยอดแล้วครับ ในเพจแจ่วหน่อไม้ส้มใส่ใบขิง ลองมาเบิดสุดๆแล้วครับ บัดนี้ ขออนุญาตชิมก่อน จาง เอาน้ำปลาก่อน มาครับ อู้ นี่ โอ้ เอาก่อน เดี๋ยวผมไปเบิ่งเสร็จกัน นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ขาดบ่ได้คือผักเกษตรครับ กินแจ่วหน่อไม้ส้ม มากินข้าวแซ่บๆนำกันครับ ฝากคลิปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ติดตามคลิปตอนต่อไปว่าผมเฮ็ดอิหยัง กับข้าวอิหยัง สวัสดีครับ